หรือว่าหนวดดำนั้นจะเป็นผู้ที่กุมความลับเหนือแชงค์ผมแดงและอาจจะเป็นผู้ที่ต้องการสานต่อเจตจำนงของเดวิดโจนและเขานั้นจะเป็นผู้ที่เป็นราชาคนใหม่ของโลกใบนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละว่าเรานั้นนะครับได้รับรู้เหตุการณ์การย้อนอดีตก็อดวัลเล่นะครับกับเรื่องราวของบุคคลในตำนานอย่างร็อกดีซีเบคซึ่งเราก็รับรู้ภายหลังว่านี่ก็คือพ่อของหนวดดำนั่นเองนะครับและการกระทำของเขานั้นที่สืบสานต่อนะครับเจตจำนงและการของคนในตระกูลของเขาอย่างเดวิดโจนผู้ที่เคยเป็นราชาของโลกคนเก่ามันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับเราได้เห็นและสิ่งที่ร็อกทำทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าร็อกจะรับรู้ว่าจะจัดการในตัวของอิมนั้นจะต้องผ่าน step ไหนบ้างทำอะไรบ้างนะครับแต่ความผิดพลาดของร็อกนั้นในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นะครับที่เขานั้นไม่สามารถ control หลายสิ่งหลายอย่างได้เพราะว่าต้องห่วงนะครับในตัวเมียและลูกของเขาจนทำให้ร็อกนั้นต้องตายลงไปในมหาสงครามครั้งนั้นแต่จุดที่น่าสนใจเลยก็คือดูเหมือนว่าหนวดดำนั้นเขาจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้และเหมือนว่าหนวดดำนั้นจะกุมความลับบางสิ่งบางอย่างนะครับเหนือไปกว่าผมแดงแชงคูดและนี่อาจจะเป็นการสานต่อนะครับเหตุการณ์การล้างแค้นเพื่อจะเป็นราชาคนใหม่กับสิ่งที่ควรจะเป็นกับสิ่งที่หนวดดำนั้นอยากครอบครองคือโลกใบนี้ก็แน่นอนแหละว่านะครับหากเรานั้นลองมาต่อจิ๊กซอว์ดูนะครับกับการกระทำต่างๆของหนวดดำก็นับได้ว่านะครับเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ชัดเจนนะครับว่าทำไมหนวดดำนั้นถึงทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างดูเป็นขั้นเป็นตอนนะครับไม่ได้มีการเร่งรีบอะไรเฝ้ารอนะครับพลังผลปีศาจที่ตนเองนั้นต้องการมาอย่างยาวนานอย่างพลังผลปีศาจอย่างผลยามิยามิถึงขนาดที่ยอมนะครับในการเป็นลูกเรือของหนวดขาวเพราะมั่นใจว่าการที่เขานั้นนะครับจะมีโอกาสสูงและกันในการครอบครองผลยามิยามิผลแห่งความมืดได้นั้นก็ต้องอยู่กลุ่มโจรสลัดนะครับที่มันใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่าสามารถคุ้มครองในตัวของเขาได้แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะคว้านะครับพลังผลปีศาจสักผลหนึ่งที่ตนเองนั้นต้องการและปรากฏว่าหนวดดำนั้นก็ตัดสินใจถูกต้องนะครับถึงแม้ต้องเฝ้ารอกว่า สามสิบ ปีถึงจะได้ครอบครองพลังผลปีศาจที่ตนเองนั้นปรารถนานะครับแต่ก็เป็นความคุ้มค่าละกันที่หนวดดำนั้นคว้าพลังผลปีศาจนี้เพราะหลังจากนั้นนะครับก็เหมือนเสือติดปีกแล้วนะครับด้วยพลังความสามารถความพิเศษของตนเองที่มีอยู่แล้วรากฐานเดิมไปควบรวมกับพลังผลปีศาจอย่างผลยามิยามินะครับจนเป็นที่ยอมรับของลูกเรือของตนเองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและทำให้เขานั้นนะครับสามารถก้าวขึ้นไประดับ top ของโลกวันพีชได้นะครับด้วยทั้งพลังของตนเองที่มีผ่านสายเลือดนะครับตระกูลเดวี่และพลังผลปีศาจอย่างผลยามิยามิซึ่งผมกล้าการันตีเลยว่านะครับวงเล็บไว้เลยแล้วก็อีกห้าปีสิบปีมาดูกันเลยว่าพลังผลปีศาจนี้แหละจะเป็นพลังหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่เป็นขั้วตรงข้ามต่ออิมเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้เพราะอิงจากบริบทนะครับของพ่อของเขาอย่างร็อกดีซีเบคก็พูดเลยแหละว่ามีสองพลังผลปีศาจนะครับที่เขานั้นอยากจะไว้ในครอบครองซึ่งแน่นอนหนึ่งพลังผลปีศาจนั้นก็คงจะเป็นผลยามิยามินี่แหละมันเป็นส่งผลกระทบนะครับต่อหนวดดำที่เขานั้นต้องการคว้าพลังผลปีศาจนี้อีกหนึ่งพลังผลปีศาจคงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับพลังผลปีศาจเทพนิกาที่ลูฟี่นั้นครอบครองอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับประเด็นความฝันของหนวดดำคือเขานั้นต้องการครองโลกนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับมันจะแตกต่างจากฝั่งของลูฟี่นะลูฟี่ก็คือเป็นเทพนิกะแห่งการปลดปล่อยใช่ไหมส่วนหนวดดำนั้นต้องการครองโลกนะครับซึ่งประโยคนี้เนี่ยได้รับการยืนยันนะครับจากปากของร็อกดีซีเบคที่ร็อกนั้นได้พูดกับโลกิโดยบอกเลยแหละว่าเขานั้นนะครับไม่ต้องการเหมือนเทพนิกะนะครับจะเป็นผู้แห่งการปลดปล่อยเพราะเขานั้นต้องการเป็นผู้ที่ครองโลกนะครับซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากๆเลยว่านี่อาจจะเป็นสิ่งนะครับที่ถูกปลูกฝังเอามานะครับผ่านตระกูลเดวี่ด้วยความสามารถของตระกูลเดวี่หรือนะครับด้วยชาติตระกูลของตระกูลเดวี่นั้นนะครับที่ก่อนหน้านี้อาจจะถูกอิมหักหลังนะครับด้วยประโยคที่ร็อกพูดกับอิมว่านะครับสัญญาต้องเป็นสัญญานะครับน่าจะถูกอิมนั่นแหละหักหลังในท้ายที่สุดแล้วอิมจึงเป็นผู้ครองโลกแทนที่ของเดวี่โจนซึ่งนี่นะครับน่าจะเป็นภารกิจที่สำคัญของหนวดดำในการที่เขานั้นต้องการล้างแค้นนะครับให้กับตระกูลของตนเองก็คือต้องการนะครับครองโลกใบนี้และนะครับยึดในสิ่งที่พวกเขานั้นควรจะได้ในสิ่งที่พวกเขานั้นมีอยู่นะครับในฐานะตระกูลเดวี่และนี่ก็คือคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมแชงค์ผมแดงนั้นต้องการไล่ล่าในตัวของหนวดดำเสมอเลยนะครับเพราะแชงค์นั้นน่าจะรับรู้เรื่องราวตรงนี้นะครับผ่านที่ตนเองนั้นเนี่ยไปเป็น spy ใช่ไหมแทรกซึมเข้าไปนะครับในพวกเผ่ามังกรฟ้าคงรู้ว่านะครับหนวดดำนั้นมีสายเลือดของตระกูลเดวี่อยู่และหนวดดำนั้นนะครับน่าจะเป็นบุคคลหนึ่งเลยนะครับที่น่าจะรู้บางสิ่งบางอย่างผ่านตระกูลของตนเองเพื่อทำการล้างแค้นนะครับในตัวของอิมและเป็นราชาของโลกคนใหม่เพียงแค่ว่าแนวคิดของหนวดดำนั้นมันไม่ได้สมบูรณ์ perfect ขนาดนั้นไงมันไม่ได้ดูแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันนะจัดการอิมได้ปั๊บเนี่ยจะทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขก็คือมันแค่เปลี่ยนนะครับบุคคลที่เป็นขั้วอำนาจของโลกเท่านั้นไม่แปลกที่แชงนั้นก็จะพยายามไล่ล่าในตัวของหนวดดำเสมอแต่ประเด็นเนี่ยหนวดดำนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหนือไปกว่าก้าวไปกว่านะครับในตัวของแชงเสมอเลยนะครับมักนำไปกว่าหนึ่งก้าวแชงนั้นพยายามไล่ล่าพยายามทำแต่สิ่งแต่อย่างก็เห็นได้ชัดว่ายังไม่สามารถไล่ล่าในตัวของหนวดดำได้ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยว่าหนวดดำนั้นรู้ความลับบางสิ่งบางอย่างอะไรนะครับที่มากไปกว่านะครับความสามารถพลังผลปีศาจที่เขานั้นเฝ้ารอหรือไม่นะครับเพราะอย่าลืมว่ามันก็มีหลายประโยคเด็ดเลยนะครับที่ร็อกดีซีเบคพูดเอาไว้เกี่ยวกับเงื่อนไขในการโค่นล้มในตัวของอิมนะครับซึ่งโอเคนะครับร็อกนั้นทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าไปพลาดในเหตุการณ์กอดวัลเล่ก่อนแต่หนวดดำนั้นผมกลับมองว่าเขานั้นนะครับน่าจะพยายามทำให้มันสำเร็จด้วยวิธีหรือหนทางที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับหนวดดำนั้นไม่ผลีผลามหนวดดำนั้นเฝ้ารอในจังหวะที่ตนเองได้เปรียบนะครับหักหลังได้หักหลังใช้จังหวะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับจะเห็นว่าหลังจากที่หนวดดำได้ครองผลยามิยามิและผลกุระกุระสองผลแล้วนะจริงๆช่วงนั้นหนวดดำผมว่าก็พีคพอตัวแล้วนะครับพี่แกจะเคลื่อนไหวเลยก็ยังสามารถทำได้แต่หนวดดำก็เฝ้ารอนะครับจนผ่านไปสองปีนะครับสะสมขุมกำลังของตนเองยึดเกาะฮาจิโนสึนะครับที่เป็นฐานทัพอดีตของพ่อตนเองมานะครับไม่รู้ด้วยผลอะไรแต่มีความสำคัญแน่นอนไม่อย่างนั้นนะครับทางด้านของหนวดดำไม่ครองเกาะนี้เอาไว้นะครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเลยล่ะในแผนของเขานะครับหรือแผนการต่างๆที่หนวดดำนั้นพยายามที่จะเคลียร์พยายามที่จะวางปูปมเอาไว้นะครับเพราะแน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของเขานั้นก็คือล้างแค้นให้กับพ่อตนเองจัดการราชาของโลกอย่างอิมนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันต้องมีบางส่วนนี่แหละที่ทำให้แชงนั้นรับรู้ว่านะครับถ้าปล่อยไปแบบนี้หนวดดำนั้นเนี่ยอาจจะยิ่งใหญ่เกินไปและใครนั้นก็ไม่สามารถต้านทานในตัวของเขาได้ มันก็จะมีหลายเหตุการณ์นะครับเช่นแชงค์นั้นพยายามนะครับไปเตือนหนวดขาวว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับหนวดดำเลยแต่หนวดขาวก็ไม่ฟังนะครับหรือนะครับเหตุการณ์ที่แชงค์นั้นไปเตือนห้าผู้เฒ่าซึ่งผมก็มั่นใจนะว่าคนที่ไปเตือนน่ะคือแชงค์ผมแดงนะครับเพราะว่าถ้าคนปกตินั้นก็คงไม่ต้องแบบไปไปคุมผ้าไปหลอกอะไรขนาดนั้นนะครับไปได้ปกติเลยการที่แชงค์ไปคุยกับห้าผู้เฒ่านั้นน่าจะเป็นการเตือนเกี่ยวกับเรื่องหนวดดำนี่แหละซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆบางทีแล้วความสามารถของหนวดดำผ่านตระกูลเดวี่นั้นน่าจะมีอะไรที่มันเหนือไปกว่าที่เราคาดคิดเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นเนี่ยที่ไปที่เอเคใช่ไหมแล้วไปเจอลูกเรือของหนวดดำแล้วก็รู้ด้วยนะว่าหนวดดำนั้นมีสายเลือดพิเศษนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แชงค์เนี่ยไปบอกนั่นแหละเพียงแค่ว่านะครับมันมีอะไรที่มันพิเศษเกินกว่าที่พวกเราคาดคิดหรือไม่ผ่านตระกูลเดวี่เพราะดูเหมือนว่าฝั่งเผ่ามังกรฟ้านั้นจะหวาดกลัวเหลือเกินกับตระกูลนี้คือพยายามไล่ล่าเลยนะครับมันน่าจะมีความสามารถพิเศษบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่เหนือเกินกว่านะครับที่ทางด้านอิมนั้นจะสามารถ control ได้เพียงแค่ว่าอ่ะมันยังไม่รู้เคล็ดตรงนั้นอาจจะต้องรวบรวมบางสิ่งบางอย่างให้ครบซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆผมว่าหนวดดำนั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญแน่นอนและการที่หนวดดำนั้นเฝ้ารอนะครับกับผลยามิยามิผลแห่งความมืดมันต้องมีความสามารถบางสิ่งบางอย่างนี่แหละความสามารถของผลปีศาจนี้นะครับที่อิมนั้นไม่สามารถต่อกรได้เป็นความสามารถที่ผมว่าอยู่ในระดับ tier เดียวกันและกันกับพลังผลปีศาจเทพนิกาของลูฟี่ความสามารถในระดับนะครับที่อิมนั้นต้องหวาดกลัวเป็นความสามารถในระดับที่สามารถต่อสู้กับอิมได้ในฐานะบุคคลที่กำลังนะครับต่อกรกับพระเจ้าของโลกตัวจริงและทุกคนคิดอย่างไรบ้างครับคิดว่าหนวดดำนั้นกุมความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะครับที่อาจจะเหนือไปกว่าอิมเหนือไปกว่าแชงค์เป็นสิ่งที่เขาเก็บไว้เป็นไพ่ตายสุดท้ายในการต่อสู้ในฐานะคนตระกูลเดวี่และหนวดดำนั้นสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะครับจะสามารถต่อกรกับอิมได้หรือไม่นั้นก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยไม่แน่นะครับคนที่เป็นศัตรูต่อลูฟี่นั้นอาจจะกลายเป็นมิตรก็ได้ในตอนท้ายเพราะอย่างน้อยๆก็มีเจตจำนงเดียวกันในการโค่นล้มในตัวของอิมแล้วค่อยๆไปสู้กันตอนท้ายก็ได้ใครจะไปรู้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ